สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง YouTube เก่งก่อนเกมทุกๆท่านครับ เจอกันเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล เจ็ด คู่เน้นๆ กับจารย์แปง ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ วันนี้นะครับมีลาลิก้าลงสนามกันถึง สี่ คู่เลยทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับรอบเพลย์ออฟนัดที่ สอง ก็เดี๋ยวเราจะรู้กันแล้วนะครับว่าอีก สาม ทีมสุดท้ายที่จะได้เข้ารอบไปเล่นรอบ สามสิบแปด ทีมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมีทีมไหนกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเราเนี่ยผลิตผลงานดีๆต่อไปนั่นเองครับและที่สำคัญในวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมพิเศษนะครับมามอบให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมนะครับทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอลนะครับก็เพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับว่าคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับทางเอสปันยอนเนี่ยจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอตัวเองไว้นะครับใครถูกเนี่ยก็สามารถแอดกันเข้าไปได้นะครับที่แอดไลน์นะครับ แอท เค เค จี แปด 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 เพื่อขอรับรางวัลจากทีมงานของเรานั่นเองครับอ่ะมาว่ากันเลยนะครับที่คู่แรกในวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ที่เราจะทายสกอร์กันนี่แหละนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดนะครับจะเปิดรังเอสตาดิโอซิวิตัสเมโตโปลิตาโนครับรับการมาเยือนระหว่างเอสปันยอนนั่นเองครับโดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านนะครับเอาชนะจิโรนาไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำประตูของอองตวนกิสมันนะครับมาโกสจอเรนเต้แล้วก็โกเก้ลงมาปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับส่วนนัดแรกเนี่ยบุกไปเสมอกับบียาร์เรอัลมา สอง ประตูต่อ สอง ครับขณะที่ทางฝั่งเอสปันยอนเองเนี่ยเออตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาเนี่ยทำทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกก่อนว่าเอสปันยอนเนี่ยทีมนกแก้วเนี่ยเป็นแชมป์ลีกเซกุนด้ามานะครับเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาซึ่งสองนัดแรกเนี่ยแพ้รวดนะครับผมเกมแรกเนี่ยบุกไปแพ้เรอัลบายาโดลิกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เกมที่สองเปิดบ้านพ่ายเรอัลโซซิดัดไปด้วยสกอร์เดียวกันนะครับก็คือว่าสองเกมเนี่ยยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับส่วนสถิติการเจอกับตราหมีมานะครับเมื่อสองซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับบุกมาเสมอแอตเลติโกมาดริดมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับไปเปิดบ้านเนี่ยเจ้ากับตราหมีไปสามประตูต่อสามแต่ว่าการเจอกันเนี่ย ห้าหก เกมหลังสุดเนี่ยทางเอสปันยอนไม่สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยซึ่งแอตเลติโกมาดริดเนี่ยชนะได้สามนัดแล้วก็เสมอกันไปอีกสามนัดครับขณะที่ความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้นะครับทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเจ้าถิ่นเนี่ยจะขาดแค่มาโกสเปาโลที่บาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกันกับทางเอสปันยอนนะที่จะไม่มีเอดูเอ็กซ์โปซิโตนะครับกองกลางตัวเก่งที่ไม่พร้อมลงสนามเช่นกันครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าตาหมีเนี่ยจะยังยึดชุดเดิมลงเล่นทั้งหมดนะครับด้วยระบบ สาม ห้า สอง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นยานโอบลักนะครับผมวิงแบ็กสองฝั่งจะใช้เป็นมาโกสยอเรนเต้กับโรดิโกริเกลเม่นะครับส่วนสามเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะเป็นโรบินเลอนอร์มองนะครับกองหลังตัวใหม่นะครับแล้วจะเป็นโคเซ่กิเมเนสและก็เซซ่าอาปิโกเอตานะครับส่วนแดนกลางสามประสานนะครับจะเป็นโรดิโกเดอปอนะครับผมเปาโบบาริออสและก็ซามูลิโนนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ครับน่าจะยังยึดสองคนเดิมนะครับก็คืออองตวนกิสมันนะครับลงล่าตะข่ายคู่กับฮูเลียนอาวาเรสครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนกแก้วนะครับจะมาในระบบ สี่ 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 สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮวนกราเซียนะครับแนวรับนะครับผมคู่เซนเตอร์จะใช้เป็นมารัสกุมบาลุสนะครับจับคู่กับเรนโดกาเบรานะครับส่วนแบ็คขวานะครับจะเป็นโอมานเอลฮิลาฮิลีนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายจะเป็นการลอสโรเมโรนะครับแดนกลางนะครับผมปีกสองฝั่งเนี่ยจะใช้เป็นทางโจเฟรดนะครับกาเลกลัสนะครับกับเออร์วินกาโดนาส่วนคู่มิดฟิลด์จะเป็นอเล็กคราสครับจับคู่กับทางโจเฟสกาเลลัสนะครับแดนหน้านะครับผมจะมีอเลโฮเวลิสนะครับประสานงานร่วมกับทางจาบี้ปัวโดในการไล่ล่าตะข่ายครับคู่นี้นะครับเรทอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไปนะครับเพราะว่าทางเอ่อเอสปันยอนเนี่ยเปิดหัวมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ผลงานจากเมื่อสองซีซั่นก่อนที่พบกันเนี่ยแม้ว่าจะบุกมาเสมอกับตราหมีได้เนี่ยแต่ว่ามันเมื่อมันเป็นเขาเรียกไงเมื่อสองปีที่ผ่านมาแล้วก็นักเตะเนี่ยหลายคนเนี่ยออกไปแล้วด้วยนะครับรวมกับการที่ไม่ไม่มีเอดูเอโปซิโตเนี่ยคุมแดนกลางเนี่ยผมมองว่าน่าจะทำให้ยวบพอสมควรนะครับผมผมเลยมองว่าวันนี้เนี่ย ยังไงยังไงนะครับผมแอตเลติโกมาดริดก็น่าจะถล่มได้วันนี้จัดได้เน้นๆที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนเรทสูงต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับน้ำแห้งๆเลยผมก็มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมทายสกอร์ไว้เลยนะครับวันนี้ทีมตราหมีจะเอาชนะนกแก้วได้สามประตูต่อศูนย์ครับผมคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ซานมาเมสนะครับผมในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับแอตแลนติกบิลเบานะครับจะเปิดบ้านรับการของบาเลนเซียครับผลงานของบิลเบาในสองเกมแรกเนี่ยถือว่าออกสตาร์ทได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับโดยในนัดแรกเนี่ยเสมอเกตาเฟ่ในบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมที่แล้วเนี่ยก็บุกไปพ่ายบาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนบาเลนเซียนะครับอาการสาหัสกว่านะครับแพ้รวดมาสองเกมติดและตอนนี้เนี่ยจมอยู่บ๊วยของตารางด้วยนะครับหลังจากที่เกมแรกเนี่ยก็แพ้บาร์เซโลนาเช่นกันที่สกอร์เดียวกันสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยบุกไปโดนเซลตาบิโก้ทะลุงมาถึงสามประตูต่อหนึ่งด้วยเช่นกันครับส่วนสถิติการเจอกันนะครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นแอตเลติกบิลเบาที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้สามนัดนะครับผมเสมอหนึ่งนัดแล้วก็บาเลนเซียชนะได้หนึ่งเกมนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นบาเลนเซียนะครับเล่นในบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการบุกมาเยือนเอ่อซานมาเมสของบาเลนเซียเนี่ยสามหนหลังไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะกลับออกไปเลยนะครับเป็นการเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับความพร้อมในเกมนี้ของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกเลยว่าทีมเนี่ยค่อนข้างจะพิการกันเยอะนะครับโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับจะไม่มีอาวาโดดิจาโลนะครับอินิโกรูอิสเดกาลาเลตานะครับนิโกเซราโนอูไนซีมอนและก็ไอตอปาราเดสครับขณะที่ทางผู้มาเยือนนะครับจะขาดทางไคเม่โดมิเนกนะครับโคเซกายากัปตันทีมนะครับแล้วก็กองหลังตัวเก่งอย่างมุตตาดิอาบี้รวมไปถึงนักเตะใหม่อย่างเซอร์จี้กานอสที่ไม่สามารถลงสนามได้ทั้งหมดในวันนี้ครับการจัดทัพในวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นฮูเลียนนะครับอาริซาบาล่านะครับผมคู่เซนเตอร์จะเป็นดานี่บิ๊กเบียนนะฮะจับคู่กับทางเยรายอาวาเรสนะครับส่วนแบ็กสองฝั่งนะครับแบ็กขวาจะเป็นโกโรซาเบลนะครับและแบ็กซ้ายจะเป็นเลกูเอครับแดนกลางสองคนนะครับยังเคลเอเรรานะครับจับคู่กับทางไอเตอร์ปาดอสนะครับส่วนแนวรุกนะครับสามประสานเนี่ยจะเป็นออยอานซานเชสนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางอเล็กซ์เบเรกูนะครับรวมไปถึงอียกี้ซานเชสนะครับทำเกมสนับสนุนทางกอก้าคูรูเซต้าในการไล่ล่าตะข่ายนะครับส่วนทางนิโก้วิลเลียมเนี่ยที่แม้จะทำผลงานได้ดีกับทีมชาติสเปนเนี่ยแต่ว่าในลาลิก้าสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้วิชานินจานะครับหายตัวไปเล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วันนี้ก็น่าจะโดน drop ไปนั่นเองครับส่วนทางฝั่งบาเลนเซียไอ้ค้างคาวนะครับจะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับที่เพิ่งเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เนี่ยบาเลนเซียก็ยืมตัวกลับมาใช้หนึ่งฤดูกาลนะครับส่วนแนวรับนะครับจะมีฟูกิเย่นะครับจะเป็นมอสกิล่าแล้วก็จะเป็นโกโรซาวิสกี้นะครับผมรวมไปถึงอาวาเกสที่จะยืนแบ็กซ้ายนะครับแดนกลางนะครับจะมีกูร่านะครับจับคู่กับเปเป้ลูนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยจะใช้อัลมีด้านะครับผมแล้วก็โลเปสแล้วก็รวมไปถึงโรคาหลุยส์กาโลฮาเนี่ยในการสนับสนุนอูโกดูโรนะครับในการไล่ล่าตะข่ายครับคู่นี้นะครับเรทตอนนี้อยู่ที่ราคาแอตเลติกบิลเบาเป็นต่ออยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับต้องบอกว่ามองจากเรทแล้วเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเชียร์ฟรีกันค่อนข้างสูงนะคือผมมองว่าแอตเลติกบิลเบาเนี่ยจะชนะไม่ขาดเกินหนึ่งประตูนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ลองไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างบอกตรงๆว่าเสี่ยงไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะถ้ามองผลงานของบาเลนเซียเองถึงแม้จะแพ้มาสองเกมแต่ก็ไม่ได้เป็นการแพ้ที่น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็สถิติการเจอกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยแม้ว่าจะไม่ไม่ไม่สามารถบุกมาชนะได้สามเกมหลังเลยเนี่ยแต่ก็เป็นการยันเสมอไว้ได้ถึงสองนัดนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมขอเสี่ยงหน่อยละกันนะครับผมขอวางไปที่บาเลนเซียที่ราคาหนึ่งลูกนะครับเชื่อว่าแพ้เต็มที่แค่ประตูเดียวนะครับส่วนราคาสูงต่ำตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้นะครับเพราะว่าจากสถิติเจอกันสี่เกมหลังสุดเนี่ยมีที่ยิงไม่ถึงสามประตูเนี่ยแค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือนัดล่าสุดที่บาเลนเซียชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย สอง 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 หนึ่ง สาม หนึ่ง ยิงกันเยอะทุกเกมผมก็เลยมองว่าคู่นี้เนี่ยเชียร์ที่บอลรองแล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับผมเชื่อว่าอาจจะจบที่เสมอสองประตูต่อสองที่สกอร์เดิมก็ได้ครับส่วนคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ของเรอัลบายาโดลิดนะครับจะกลับมาเปิดบ้านรับการอย่างเลกาเนสครับบายาโดลิดในเกมที่แล้วเนี่ยเล่นได้ดีนะครับผมแต่ว่าไปดวงแตกช่วงท้ายเกมนะครับโดนเรอัลมาดริดเนี่ยถล่มไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดแรกในผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขณะที่ทางเลกาเนสนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเก็บได้สี่คะแนนจากสองนัดนะครับโดยนัดแรกเนี่ย บุกไปเสมอโอซาซูน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับมาเปิดบ้านเอาชนะลาสปามาสไปสองประตูต่อหนึ่งครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับผมในช่วงห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางเรอัลบายาโดลิดนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้สองเกมเสมอสองเกมแล้วก็เลกาเนสชนะได้หนึ่งนัดนะครับซึ่งผลล่าสุดเนี่ยเจอกันเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาในศึกเซกุนด้าสเปนเนี่ยจบด้วยผลเสมอทั้งสองเกมครับส่วนความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยยังคงไม่มีอานัวคนเดียวเท่านั้นที่บาดเจ็บนะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนเนี่ยฟิตเต็มถังทุกรายนะครับโดยวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นทางคายหินนะครับแล้วก็แนวรับจะมีโกแมนะครับเอไรโกแมเนี่ยเดินเกมนะครับส่วนแดนกลางนะครับจะใช้เป็น กิเก้เปเรสนะครับผมบัญชาเกมแล้วก็หน้าเป้านะครับจะใช้เป็นมามาดูซีล่ารับหน้าที่ล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งเลกาเนสนะครับผมวันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะปรับทีมอะไรเยอะเพราะว่ากำลังทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นไอเรสอัมบารีนะครับจับคู่กับทางเซอร์จี้กอนซาเลสนะครับส่วนคู่กลางนะฮะจะเป็นทางเซดูอาโดซิเซ่นะครับยืนคู่กับทาง อีวาร์นูโปนะครับส่วนคู่หน้านะครับจะเป็นทางฮวนครุสนะครับจับคู่กับทางเดลาฟุตเต้ในการทำประตูในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับณเวลานี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเป็นทางเจ้าถิ่นเรอัลบายาโดลิดนะเป็นต่อกว่าซึ่งถ้ามองจากผลงานในเกมแรกเนี่ยคือเขาเล่นในบ้านเนี่ยแล้วเจอกับทีมอย่างเอสปันยอนที่เป็นแชมป์เซกุนด้ามาเนี่ยเขาเล่นได้ดีมากๆนะครับและเกมที่แล้วที่จริงเนี่ยแม้ว่าสกอร์อาจจะดูขาด สามศูนย์ เนี่ยแต่บายาโดลิดเองเนี่ยก็ต้านเรอัลมาดริดได้ดีนะครับเรียกว่าเก็บเอ็มบัปเป้ได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับก่อนที่จะมาดวงแตกอย่างที่บอกไปช่วงท้ายเกมที่ไปโดนสามลูกรวดนะครับผมแล้วก็ส่วนทางเลกาเนสเนี่ยก็ผลงานดีก็จริงนะครับแต่ว่าจากสถิตินะในการเจอกับบายาโดลิดเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และคู่นี้เนี่ยเจอกันบ่อยด้วยนะครับคล้ายๆกับคู่ของบายาโดลิดที่เจอกับเอสปันยอนนะครับซึ่งสถิติเนี่ยเอสปันยอนก็ดูดีกว่าแต่สุดท้ายก็บายาโดลิดนะครับที่คว้าชัยชนะได้ไปวันนี้เนี่ยผมมองว่านะครับบายาโดลิดนะครับได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะคืนฟอร์มได้นะครับวันนี้จัดได้เน้นๆนะครับที่ทางเรอัลบายาโดลิดเจ้าถิ่นคืนฟอร์มเก่งนะครับแล้วก็ส่วนราคาสูงต่ำตอนนี้อยู่ที่สองลูกนะครับซึ่งจากสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยยิงกันสักเท่าไหร่นะครับเจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วสองนัดเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยไม่แนะนำนะให้เลี่ยงไว้ดีกว่าสำหรับราคาสูงต่ำครับและคู่สุดท้ายนะครับผมของลาลิก้าสเปนในวันนี้นะครับเราไปกันที่เวลาตีสองครึ่งนะครับเรอัลโซซิดัดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดปอร์ติโบอาลาเบสครับก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับแคว้นบาร์กทั้งสองทีมเนี่ยเล่นอยู่ในแคว้นบาร์กทั้งคู่ด้วยนะครับซึ่งฟอร์มของโซซิดัดเองเนี่ยนัดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าคืนฟอร์มได้แล้วนะครับหลังบุกไปเอาชนะเอสปันยอนมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่านัดแรกเนี่ยเสียหน้าเลยนะครับคาบ้านแพ้ราโยบาเยกาโน่นะครับหนึ่งประตูต่อสอง ขณะที่ทางอาราเบสนะครับผมเล่นไม่ดีนะปีนี้ยังคงไม่ดีเกมแรกเนี่ยบุกไปแพ้เซลตาบิโก้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนัดที่สองเนี่ยเปิดบ้านนะครับเสมอกับเรอัลเบติสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกเลยว่าโซซิดัดเนี่ยคมกว่าเยอะนะครับหกเกมหลังสุดที่เจอกันอาราเบสไม่สามารถเอาชนะเรอัลโซซิดัดได้เลยนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับในการเจอกันเนี่ยโซซิดัดบุกมาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอที่บ้านโซซิดัดอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนหนล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเองนะครับในศึกกระชับมิตรนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งโซซิดัดเจ้าถิ่นจะยังคงไม่มีอาวาโรโอริโอโซล่านะครับอันเดอร์เบเรเนเซียนะครับอาเซอร์ซาคาเรียนและก็อีกอร์ซูเบลเดียนะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับขณะที่ทางผู้มาเยือนนะครับจะขาดเพียงแค่อเล็กซานดรานะครับเซลาสกองหลังชาวเซอร์เบียนะครับที่โดนใบแดงไล่ออกในนัดที่แล้วนะครับก็จะไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ครับส่วนการจัดทัพนะครับฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นอเล็กซ์เรมิโรรับหน้าที่นะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นเอสตูดอนโตนะครับจับคู่กับยอนปาเชโกโดยมีมาตินซูเบเวนดี้นะครับรับบทบาทมิดฟิลด์เบอร์หกในวันนี้นะครับแล้วก็คู่กลางนะครับจะใช้เป็นบราอิกเมนเดสจับคู่กับเบนาตูริเตนเตสนะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะวางมิเกลโอยาซาบาลยืนล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งอาราเบสนะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผมก็จะเป็นทางมุสซาดิอาร่านะครับที่จะได้ลงเล่นนะครับคู่กับทางอัปเดบี้อัปกานะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมส่วนทางคู่กลางนะฮะจะใช้เป็นอันเดสเกเบล่านะครับจับคู่กับอันโตนิโอบลังโกอดีตนักเตะของทางเรอัลมาดริดนะครับ และคู่หน้านะครับจะเป็นกีเก้กาเซียนะครับจับคู่กับทางสตอยคอฟในการไล่ล่าประตูในวันนี้ครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทางเรอัลโซซิดัดนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งถ้ามองจากสภาพโดยทีมโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับและอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าโซซิดัดเนี่ยมักจะเก่งในช่วงต้นซีซั่นนะครับอาจจะมีเกมแรกนะที่แพ้คาบ้านมาหน่อยและเกมนี้เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ไม่น่าพลาดคาบ้านในเกมที่สองติดต่อกันนะครับผมผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทางเรอัลโซซิดัดนะครับจะคืนฟอร์มเก่งถล่มเอาชนะอาราเบสได้อย่างแน่นอนกล้าฟันธงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนเรทสูงต่ำตอนนี้อยู่ที่สองลูกนะครับผมก็มีโอกาสคู่นี้นะที่จะยิงกันเยอะได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็จัดได้นะเน้นๆที่ทางเรอัลโซซิดัดและก็วางสูงไว้ด้วยครับคู่ต่อมานะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบเพลย์ออฟนัดที่สองกันบ้างนะครับผมก็ไปกันที่คู่ตีสองนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสโลวานบาติสลาวานะครับตัวแทนจากสโลวาเกียนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิดทิตแลนด์นะครับตัวแทนจากเดนมาร์กโดยนัดแรกนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ไม่มี away goal นะครับผมถ้าเกิดเสมอไม่ว่าสกอร์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง หรือ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็จะต้องต่อเวลาทันทีนะครับผมโดยสถิตินะครับผมของทางสโลวานบัตติสลาวาห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าสะเดาสุดๆไปเลยไอ้น้องนะครับผมชนะสามนัดเสมอสองนัดนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็สถิตินะครับของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยที่คัดเลือกมาแล้วในบ้านเนี่ย สามเกมหลังสุดนะครับตั้งแต่รอบแรกมาเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะด้วยสกอร์ สี่สอง ห้าศูนย์ และก็ สองศูนย์ นะครับส่วนนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะดูกล้าบัสกามาได้สองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับขณะที่ทางมิดทิแลนด์นะครับก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะครับผมไม่แพ้ใครเลยมาตั้งแต่เปิดซีซั่นและก็รวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีกในทุกๆรอบด้วยนะครับซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะซอนยิสเคมาได้สามประตูต่อสองนะครับทั้งสองทีมนะครับเพิ่งเคยพบกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหนนี้เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งสถิติการเจอกันเนี่ยก็มีแค่เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะครับสภาพความพร้อมในเกมนี้ของทั้งสองทีมนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยไม่มีนักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับผิดกับทางฝั่งมิดทิแลนด์เนี่ยที่มีตัวเจ็บถึงสี่คนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโชกึงซองนะครับมาโรนี่เปาลินโยและก็วิกเตอร์บัคที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดครับขณะที่การจัดทัพนะครับคาดว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับสโลวานบาติสลาวาเนี่ยจะมีทางเควินวิมเมอร์นะครับแนวรับจากออสเตรียนะครับยืนค้ำเป็นประการหลักนะครับแล้วก็แดนกลางจะเป็นยูรัสคุตกานะครับเดินเกมกับเคลาดบาลิชนะครับแล้วก็หน้าเป้านะจะเป็นเดวิดสเตเลสนะครับรับหน้าที่ล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งทางทีมเยือนอย่างมิดทิแลนด์นะครับก็คู่เซนเตอร์วันนี้จะเป็นมักเบสนะครับจับคู่กับอุสมานดีเยานะครับส่วนแดนกลางนะจะมีเอมิเลโนมาติเนสนะครับผมบัญชาเกมแล้วก็คู่หน้านะครับวันนี้จะปรับมาใช้ฟาดคูริโนนะครับจับคู่กับอดัมบูสกาในการไล่ล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมอยู่ที่มิทิแลนด์นะบุกมาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งบอกว่าเกมแรกเนี่ยมิทิแลนด์เองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นดีสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกันมานะครับแล้วก็สโลวานบาติสลาวาเนี่ยถือว่าเป็นทีมอย่างที่บอกไปครับเล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สถิติในบ้านเนี่ยตั้งแต่เปิดลีกมาเนี่ยห้านัดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับผมแล้วก็ยิงได้เนี่ยเกือบสองเฉลี่ยเนี่ยสองประตูขึ้นไปทุกนัดด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าไม่ง่ายนะครับสำหรับมิทิแลนด์คู่นี้เนี่ยผมขอวางข้างสโลวานบาติสลาวาดีกว่านะครับดีไม่ดีเนี่ยชนะได้ด้วยซ้ำนะครับจัดได้เลยนะครับส่วนเรทสูงต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองจุดห้า ผมมองว่าคู่นี้ก็น่าจะมีโอกาสยิงกันเยอะนะครับผมเชียร์ได้นะครับทั้งสองอย่างเลยทั้งอยู่รองสโลวานบัตติสลาวาแล้วก็วางสูง สองจุดห้า ไว้ได้ครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างเชเวนาสเวดานะครับจะเปิดบ้านรับการอย่างโบโดกริมนะครับซึ่งเกมแรกเนี่ยเป็นทางโบโดกริมนะที่เปิดบ้านเอาชนะสเวดามาได้ก่อนสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชเวด้าเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีเตะในลีกนะซึ่งพักลีกมาหนึ่ง week เต็มๆเนี่ยความพร้อมเนี่ยเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆถ้าไม่นับเกมที่แพ้โบโดกริมเนี่ยสี่เกมก่อนหน้านี้เขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดนะครับส่วนทางโบโดกริมนะครับยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยนะถ้านับในทุกรายการเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วสิบเกมติดต่อกันเลยนะครับและเกมที่แล้วเนี่ยเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะชาร์ปบอกมาได้หกประตูต่อศูนย์ด้วยความมั่นใจเนี่ยพกมาเต็มร้อยอย่างแน่นอนครับ ส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับก็เคยพบกันมาแค่นัดเดียวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับก็ที่โบโดกริมเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นไม่มีนักเตะบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับผิดกับทางโบโดกริมนะที่เรียกว่าเจ็บเป็นหางว่าวเลยนะครับหลายคนเลยนะครับซึ่งตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งบริกนะครับวากาโบโมนะครับดานิเอลบาสซี่นะครับเกวต้าฮอยเบียกเวตินะครับนิโนกูเซดี้นะครับแล้วก็โอมานเอลซาบาอูลี่นะครับแล้วก็ซาวิต้าสเวนเบิร์กสกีเด้นะครับที่ไม่พร้อมลงเล่นในวันนี้ขณะที่การจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะยังยึดชุดเดิมทั้งหมดนะครับนำมาโดยอูรอสปาสปาจิกนะครับกองหลังกัปตันทีมนะครับแล้วก็มีฮวางอินบอมนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้แล้วก็ศูนย์หน้าตัวความหวังอย่างเชอริฟเอ็นดีเย่นะครับขณะที่ทางผู้มาเยือนนะครับน่าจะกลับมาใช้ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พักไปหลายคนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแคสเปอร์โฮกนะครับแยนเพเตอร์โฮเก้และก็แพทริกเบิร์กศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมนั่นเองครับส่วนเรทณเวลานี้นะครับเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แต่บอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่ค่อยน่าตามสักเท่าไหร่นะครับผมผมมองว่าวันนี้เนี่ยโบโดกริมนะครับน่าจะยังคงมาเล่นในเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเน้นปลอดภัยนะครับแล้วก็เล่นแบบเดิมก็คือว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะไม่แพ้กลับไปไม่ว่าสเวด้าเองเนี่ยจะเป็นทีมที่เกมรุกเนี่ยค่อนข้างจัดจ้านนะแล้วก็ผลงานในบ้านในช่วงหลังๆมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกันนะครับในบ้านเนี่ยเอ่อนับเฉพาะในลีกนะ ห้าหก เกมหลังสุดเนี่ยยิงเรียกว่าเกินสองประตูขึ้นทุกนัดแต่วันนี้เนี่ยมาเจอทีมอย่างเขี้ยวๆอย่างโบโดกริมเนี่ยที่ถือว่าตอนนี้ผลงานก็กำลังดีด้วยในลีกนอร์เวย์นำเป็นจ่าฝูงอยู่ผมเชื่อว่ายังไงวันนี้รอดยากนะครับผมผมว่าเชียร์ทางฝั่งโบโดกริมไว้ดีกว่านะครับน่าจะได้ผลเสมอกลับออกไปแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายได้ครับและคู่สุดท้ายนะครับเราไปกันที่คู่ของสลาเวียปรากนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวนะครับจากฝรั่งเศสสลาเวียปรากนะครับเกมแรกเนี่ยบุกไปแพ้ลิวมาก่อนศูนย์ประตูต่อสองนะครับแล้วก็ได้พักลีกมาเต็มๆนะครับผมไม่ต้องเล่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่ทางลิวนะครับผมเกมแรกชนะแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็กลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะอองเช่ได้อีกสองประตูต่อศูนย์ต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบที่สามที่ผ่านมาจนมาถึงณปัจจุบันเนี่ยลิวเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะได้ถึงสี่นัดนะครับผมแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับส่วนทางสลาเวปาร์คเนี่ยก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับที่จริงเนี่ยเขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะเพิ่งมาแพ้ลิวเนี่ยโดนเปิดซิงไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนสถิติการเจอกันนะครับของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันมาเมื่อตอนฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งหนนั้นเนี่ยลิวก็เอาชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยนะครับส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่มีจินดริกสตาเน็กนะครับออเดตเซมาซาลีนะฮะแล้วก็โทมัสวาลเชกที่บาดเจ็บนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับจะไม่มีอังเคิลโกเมสนะครับอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นดาวรุ่งนะครับและก็รวมไปถึงอิสไมลี่นะครับนาบี้เบนทาเลบและก็ซามูเอลอุมติตี้นะครับอดีตดาวเตะของบาร์เซโลนาที่จะไม่สามารถลงในวันนี้ได้ทั้งหมดครับส่วนการจัดทัพในวันนี้นะครับคาดว่าสลาเวียปาร์คเนี่ยที่ได้พักมาหนึ่ง week เต็มๆเนี่ยน่าจะยังยึดชุดเดิมลงเล่นเพราะว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผมก็นำทัพมาโดยลูคัสโปรเวตและก็โทมัสชอรี่นะครับสองตัวเก่งจากทีมชาติเช็กนะครับ ขณะที่ทางผู้มาเยือนนะครับก็น่าจะใช้ชุดเดิมเหมือนกันนะครับผมก็นำทีมมาโดยทางโทมัสมูริเย่นะครับกองหลังของเบลเยียมนะครับแล้วก็โจนาธานเดวิสนะครับศูนย์หน้าจากแคนาดานะครับที่น่าจะลงเล่นเป็นหน้าเป้าในวันนี้ครับโดยเรทเกมนี้นะครับเป็นทางซาลาเวปาร์คด้วยนะที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งผมบอกเลยว่าคู่นี้หวานเจี๊ยบหวานหมูมากๆเลยนะครับเพราะว่าทางลิวเนี่ยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็พวกเขาเนี่ยแสดงให้เห็นมาแล้วในเกมที่บุกไปเยือนเฟเนบาเช่ของมูรินโญ่นะครับที่พวกเขาเนี่ยก็ถือว่าได้ผลเสมอกลับออกมาเนี่ยก็มองว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยยังไงนะครับต้องได้ผลเสมอกลับมาเป็นอย่างน้อยและเชื่อว่าลิวเนี่ยยังไงก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้อยู่แล้ววันนี้จัดได้เน้นๆที่รองทางลิวนะครับส่วนทางกระแสสูงต่ำตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับน้ำแห้งๆเลยผมก็เชื่อว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะยิงกันเยอะได้เช่นกันนะครับคู่นี้แนะนำนะครับอยู่ที่ทางฝั่งลิวนะครับที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับผมและนี่ก็คือบทสรุปของทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยังไงนะครับวันนี้มีเกมให้เล่นกันด้วยก็อย่าลืมนะครับผมร่วมทายผลกันได้ในคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับทางเอสปันยอนนะครับผมก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับและขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมที่เดิมที่แห่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ